สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Sakura School Simulator แล้ววันนี้เราก็จะมาต่อสู้กับเอเลี่ยนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมจะทำภารกิจเอเลี่ยนนะครับ นี่ โอ้โห วันนี้เราก็รับหน้าที่เป็นฮีโร่ปกป้องเมืองนะครับ ปกป้องเมืองซากุระจากเหล่าเอเลี่ยน นี่เรามีไม้คทาวิเศษนะครับ โอ้โห โอเคครับ พร้อมลุย นี่ยิงพลังเข้าไป ลูกบอลแสง โอ้โห ยิงรัวๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเอเลี่ยนจะสู้เราได้หรือเปล่านี่เป็นไง นี่ก็มาดิครับ โอ้โห อย่างโหดเลย เอามา นี่เด็กสู้กับเอเลี่ยนอ่ะ ก็มาดิ เอาพังไปเลย ไอยานนรก ไหวเปล่าไหวเปล่า นี่เป็นไง โดนไล่ต้อนนะดิ มา จะมาแพ้เด็กนี่นะ เป็นไงล่ะไอ้เจ้าเอเลี่ยน นี่ โอ้ย เป็นไง เจอเด็กธรรมดาเข้าไป ก็มาดิครับ โหยมาเรื่อยๆเลย โอเคครับ ผมจะพยายามยิงยานแม่นะ ไม่รู้ว่ายานแม่นี่มันมี HP หมดหรือเปล่านะครับ โอ้ยิงถล่มเข้าไป ทำไมมันไม่เป็นไรเลยเนี่ย โอ้โห โอเคครับ เฮ้ยยังไม่หมดนะ เรียบร้อย โอ้โห ระเบิดไป ตูม โคตรโหดเลยนะครับ เป็นไงล่ะ เจอพลังของหนู หมายคาถาวิเศษ ตูม <laughs> โคตรมาเลย เอ้ย มาเรื่อยๆเลย โอ้ my god นี่ เอาทำอะไรหนูได้ปะล่ะ เอาไม้หมดเลย เอามาดิ มาดิ มาดิ โอ้โหโคตรโกงเลยนะครับ โอ้โห ไม้คาถาไม่มีวันหมดด้วยนะ เฮ้ย แต่มันมาเยอะเกินนะครับ ไม่ไหวปะเนี่ย อุ้ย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 เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มเอาไว้อยู่แล้ว เฮ้ย พระแม่มารีช่วยด้วย ช่วยหนูด้วย โอ้ย ใครก็ได้ Help me somebody help ไม่ โอเค ปล่อยพลังไป หมายคาถาวิเศษ ลูกบอลเวทมนต์ ตูมทำไมมันยานมันไม่ระเบิดสักทีนะ โอ้ยแหลกแหลกเอฟเฟกต์อลังการเกินนะครับ อลังการงานสร้างนะ จอมเวทปะทะเอเลี่ยนนะครับ เป็นไงล่ะ เจอหนูน้อยแห่งเวทมนต์ นี่ เอาไม่ตายใช่ไหมโอ้โหเมื่อไหร่มันจะจบสักทีเนี่ย โอ้ my god มีเยอะเกินนะครับ โอเค โอ้โห โอ้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มา เดี๋ยวผมจะ buff damage ตรงนี้ก่อนนะ1,000 เยนนะครับ นี่ โอเค มาเพิ่มพลังสักหน่อย โอเค นี่ วันนี้หนูจะเป็นผู้พิทักษ์เมือง พิทักษ์เมืองซากุระ โอเคครับ นี่เอเลี่ยนใช่ไหม มา ถ้ารอบนี้สู้ไม่ไหวผมก็จะจบคลิปเลยนะครับ <laughs> เฮ้ย หรือเปล่า ขอสู้อีกสัก2รอบนะครับ โอเค ชิบหายแล้ว โอ้โห ท่านผู้ชม อลังการเกินนะครับ โอ้โห เฮ้ย เอเลี่ยนมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห มียานลำอื่นด้วย คือมันไม่ได้มีแค่ยานเดียวนะครับ เฮ้ย อันนี้ขนาดว่าผมว่าผมโกงแล้วนะ คือเอเลี่ยนโกงกว่านะครับ ดูดิท่านผู้ชม โอ้โห แม่งเอ้ย เฮ้ย ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย โอ้โห ยกมาทั้งดาวเลยมั้งเนี่ย พลังแห่งเวทมนต์ โอ้โห จงโจมตี หมายคาถาพิเศษ ไม่ไหวนะครับ <laughs> เวทมนต์ปะทะเทคโนโลยี โอ้ยเราจะตายแล้วเนี่ย โอ้ย โหดเกิน เหาะหนีก่อนนะครับ โอเค ไม่งั้นนี่สู้ไม่ได้นะครับ ปลดปล่อยพลัง ตูม โอ้โห สู้แทบไม่ได้เลยนะครับ ดูดิท่านผู้ชม ดูทรงไม่น่าจะไหวนะครับ เอเลี่ยนมันโหดเกินไปนะ โอ้ย โดน โอ้ย โดนล่วงกลางอากาศเลย โอ้ย ถ้ามาขนาดนี้นี่แบบ ผมยอมก็ได้อะดูดิท่านผู้ชม แล้วเราจะเอาอะไรไปชนะเนี่ย ดูดิ โอ้โห บ้าไปแล้ว โอ้ สรุปคือไม่ไหวนะครับ เอเลี่ยนมันเยอะเกินนะ โอเค นี่ครับ การไฟรอบสุดท้าย นี่ ปล่อยพลังเข้าไป โจมตี เราต้องปกป้องโลกให้ได้นะครับ ปกป้องเมืองซากุระเอาไว้ นี่ ก็มาดิ เอเลี่ยนทั้งหลาย โอ้โห หนูเริ่มไม่ไหวแล้ว โอ้ย ขอโทษนะทุกคน ที่หนูปกป้องเมืองนี้เอาไว้ไม่ได้ โอ้ย คือมันเยอะเกินนะครับ ดูดิ เวทมนต์เอาไม่อยู่นะครับ โอ้ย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 เอ้ย มารัวๆเลยเว้ย ชิบหายแล้ว โอเคครับ ยิงเอา มีการกระตุกด้วยแหลกแหลกแหลกเอฟเฟกต์เยอะเกินนะครับ อลังการเกิน อลังการงานสร้างนะครับ โอ้โหอย่างกับหนังแอคชั่นเลย เหมือนวันสิ้นโลกเลยนะครับ ดูดิท่านผู้ชม ไม่ไหวนะ โอ้ย ก็มาดิ มาดิ ไอ้เจ้าเอเลี่ยน นี่เอาไปกิน ไม่ยอมตายใช่ไหม โอ้โหเมื่อไหร่จะตายสักทีเนี่ย อุ้ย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 อย่าทำหนู อย่าทำหนู please no โอเค หนีก่อนนะครับ ไม่งั้นนี่ไม่ได้ <laughs> มาเยอะเกินนะ ดูดิท่านผู้ชม คือมันแทบไม่ตายเลยนะครับ บ้าไปแล้ว อันนี้เราตายไป2รอบแล้วนะ ตอนนี้ก็เกือบจะรอบที่3แล้วนะครับ โอ้ย เรียบร้อย หลับฝันดีเลย กูไนท์ โอ้ สรุปคือไม่ไหวนะครับ เราสู้ไม่ได้นะ ผมว่าตำรวจต้องมาช่วยแล้วแหละ เอเลี่ยนบุกเมืองขนาดนี้นะครับ ไม่ไหวนะ เราสู้คนเดียวไม่ได้นะครับ ตอนนี้ประชาชนก็อพยพหมดแล้วนะครับ ไม่น่าจะเหลือคนแล้วมั้งเนี่ย เอ้า Hello โหไม่เหลือใครเลย เอา ชิบหายแล้ว ไปแล้วจ้า โอ้โหไม่มีคนอยู่เลยนะครับคนอพยพไปหมดเลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.